มีอะไร
แม่ทำอะไรอะ
แม่กำลังปิ้งมาม่าให้น้องมึงอยู่
วันนี้แม่จะใช้หนูไปซื้ออะไรไหม
ไม่มีหรอก แกจะไปทำอะไรก็ไปทำไป
โอเคงั้นหนูไปเล่นเกมก่อนนะถ้าหนูเล่นเกมแม่ห้ามมาใช้นะ
เออ
เล่นเกมดีกว่าพี่นาไม่ได้เล่นเกมดีๆแน่แม่
มีอะไรน้องตู่
น้ำมันหมดแล้วพ่อบอกว่าต้องรีบใช้
โอเค เดี๋ยวแม่ใช้พี่แกไปซื้อ
ดีแม่
อีนา
มีอะไรแม่
ไปซื้อน้ำมันให้แม่หน่อย
เดี๋ยวก่อน
มาเดี๋ยวอะไรก่อน รีบไปเลยพ่อแกรีบใช้
หนูเล่นเกมอยู่จะมาใช้อะไรตอนนี้
ก็มันต้องการใช้ตอนนี้อ่ะ
เดี๋ยวค่อยไป
มึงจะไปหรือไม่ไป
แล้วแม่ทำไมไม่ใช้ตู่วะ
หนูไม่ว่าง หนูกำลังทากันแดดอยู่
กันแดด Herbal Sunscreen Gel พี่ก็เคยใช้พี่นาเอาของหนูไปทำไมช่วยปกป้องผิวมี SPF 50 PA บวกบวกไม่อุดตันลดการเกิดสิว
เอาของหนูมาเลย
งั้นมึงทาเสร็จแล้วมึงก็ไปซื้อน้ำมันให้แม่เลย
ไม่
แม่หนูไม่อยากไปอ่ะ
โอเคจ้าน้องตู่อีนะ มึงนั่นแหละไป
ถ้าจะให้หนูไปก็เดี๋ยวก่อน
ถ้ามึงไม่ไป แม่ก็ไม่คืนโทรศัพท์ให้
อะไรก็ใช้แต่หนู
เพราะแม่รักหนูไง
เสือกแม่พี่นาด่าหนูอ่ะ
อีนะ มึงจะด่าน้องทำไม
หนูผิดเอง